ต้อนรับเข้าสู่ช่อง โคโรชิ Channel นะครับแล้ววันนี้ก็มาอยู่ในเกม Minecraft ที่เช่นเคย และครั้งนี้ผมก็จะมารีวิวแอดออนซึ่งแอดออนที่ผมจะมารีวิวนั้น ก็คือแอดออน One Piece นั่นเอง ซึ่งแอดออน One Piece นี้เมื่อวานเขาได้อัปเดตเป็น วี ยี่สิบเก้า มาให้มาแล้ว ผมก็ได้ทำการเอามารีวิวให้ทุกคนได้ดูเองครับ อ่ะแต่ก่อนที่เราจะมาดูกันว่าแอดออน One Piece V ยี่สิบเก้า นั้น จะเพิ่มอะไรเข้ามาใหม่ บ้างก็ ฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆของผมด้วยนะครับ อ่ะ ถ้าทุกคนพร้อมมาแล้วแล้วก็ไปรับชมแอดออนนี้ก็ได้เลยครับ ก่อนที่จะไปรีวิวกันผมต้องขอบอกก่อนว่าแอดออนนี้ มันต้องเล่นใน Minecraft เวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบแปดจุดสามหนึ่ง ครับ ถ้า หนึ่งจุดสิบแปดจุดสามศูนย์ มันก็เล่นได้ แต่ว่า มันจะทำให้แอดออนมันบั๊กไงทุกคน เออ มันจะทำให้ดึงประสิทธิภาพของแอดออนมาได้ไม่ไม่หมดไง ซึ่งผมต้องแนะนำว่าให้เล่นใน Minecraft เวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบแปดจุดสามหนึ่ง นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มรีวิวรีวิวกันเลยดีกว่า อ่ะ อย่างแรกที่จะมารีวิวก็คือการหาฮาคินั่นเอง การหาฮาคิธรรมดานะ เป็นฮาคิ ฮาคิเกาะธรรมดา อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูนี่จะหาได้จากเลลี่เท่านั้นนะครับทุกคน <coughs> นี่เห็นป่ะทุกคน พอได้ลี่ <coughs> ขออภัย พอได้ลี่มาปุ๊บอะเห็นว่าเราถ้าเรากดอีกครั้งที่ตัวเลลี่จะยังไม่ได้ใช่ปะ เพราะว่าอะไรนั่นหรอ เพราะว่ามันต้องเป็นหมวกฟางไว้ทุกคน เราต้องใส่หมวกฟางเท่านั้น มันถึงจะแลกฮาคิได้เห็นปะมันก็จะมีคำว่า trade แล้วเห็นปะทุกคน เรากด trade เลย นี่เห็นปะก็จะใช้ emerald ห้าก้อนในการแลกฮาคิเกาะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นฮาคิสังเกตนะครับทุกคน นี่ถ้าเราไม่มีหมวกฟางแล้วก็ไม่สามารถเข้าไปแลกได้ เราต้องใส่หมวกฟางทุกครั้งในการแลกนะครับ อ่าสำหรับวิธีหาฮาคิก็จะประมาณนี้ อ่ะเดี๋ยวพอแลกฮาคิมาปุ๊บมันก็จะได้รูปร่างหน้าตาแบบนี้ ทุก <coughs> ทุกคนต้อง ต้องใส่ในช่องแรกนะ นี่ มันถึงจะใช้ได้นะ วิธีใช้ก็กดค้างเลย นี่ป่ะทุกคนก็จะเครื่องฮาคิแล้วดูตรงมุมขวาบนอ่ะ มันจะมีหลอดละไอขีดล่างสุดอ่ะ ตัวแถวล่างสุดอะแถวที่สามอะมันจะมีหลอดฮาคิอยู่ ฮาคิของเราอะเต็มสองร้อยตอนนี้มันลดไปเรื่อยๆตอนที่เราใช้อะไรปะถ้ามันลดจนเหลือศูนย์นะฮาคิก็จะหายไป แบบเราต้องรอให้ฮาคิมาเต็มถึงจะใช้ได้อีกอะและหลอดข้างบนก็จะเป็นเกี่ยวกับไอ้นี่ เกี่ยวกับสถานะ เกี่ยวกับสถานะเลือดเลเวลของเรา แล้วก็พลังโจมตีของเราเห็นไหมทุกคนเนี่ย อืม วิธีชาร์จฮาคิเราก็ปล่อยไว้เลย เดี๋ยวมันก็ฮาคิก็จะเต็มเองครับนี่ สำหรับฮาคิก็จะมีประมาณเพียงเท่านี้ครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูส่วนต่อไปดีกว่า อ่ะ ส่วนต่อไปจะเป็นที่เพิ่มอัปเดตเข้ามาก็จะเป็นนี่ทหารเรือเลย เดิมอัปเดตที่แล้วจะเป็นทหารเรือแบบมีแค่ดาบใช่ป่ะนี่ อันนี้จะเพิ่มทหารเรือที่ใช้ปืนด้วยมาทุกคนดูดิ นี่ก็จะประมาณนี้เลยเดี๋ยวผมเอาโจรสลัดมาให้มันยิงดีกว่า นี่โจรสลัดอยู่ไหนวะ เออเดี๋ยว นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ อ่ะ เอาทหารเรือไปไหนแล้ววะ นี่นี่อยู่นี่เห็นปะมันก็จะใช้ปืนยิงแทน นี่ก็แต่มันกากว่ะ ทำไมทหารเรือมันกากอย่างวะ นี่มันก็จะใช้ปืนยิง อ่ะเดี๋ยว สำหรับทหารเรือที่เพิ่มเป็นปืนก็จะประมาณนี้เลยเดี๋ยวเรามาดูตัวมาดูอย่างต่อไปก็คือ ไม่อย่างต่อไปหรอกจะมีผลปีศาจของลูฟี่เออมันสามารถ สะท้อน สะท้อนลูกกระสุนปืนได้กระสุนลูกกระสุนปืนไม่สามารถทำอะไรลูฟี่ได้เว้ยทุกคน ต้องเป็นลูกกระสุนฮาคิมั้งเอ้ยหินไคโล เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวคอยดูนะไอ้ตัวที่มันใช้ปืนอยู่ไหน เนี่ยตัวใช้ปืนอะถ้ามันยิงลูฟี่ปุ๊บมันจะโดนสะท้อนเว้ยมันจะสะท้อนลูกปืนไปโดนมันเองเห็นปะเมื่อกี้มันตายเลย เนี่ยเห็นปะทุกคนตอนมันยิงใส่ลูฟี่อะแล้วไอ้ลูกกระสุนปืนมันจะ กระเด็นไปใส่ตัวที่มันยิงเอง อาจจะไม่ค่อยเห็นภาพ นี่นี่ดูนะดูว่าตัวนี้นะเดี๋ยวมันจะยิงใส่ลูฟี่อ่ะเนี่ยป่ะมันก็จะโดน damage เองครับ นี่ถ้าเรา ใช้ผลยางปุ๊บพวกอาวุธปืนจะไม่สามารถทำอะไรเราได้ยกเว้นจะเป็นลูกกระสุนหินไคโล อ่ะสำหรับพวกผลหมวกเอผลอะไรวะผลยางก็ไปมีการประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูพวกตัวละครใหม่ที่เพิ่มเข้ามา ก็จะเป็นสามตัวนี่ก็จะเป็นส่วนของลอนี่ทุกคนดูโมเดลดิเท่มากเลยเห็นปะ นี่ของลอแล้วก็ส่วนของคิด แล้วก็จะเป็นของหมวกฟางนั่นเองอันนี้จะเป็นตัวละครภาค ภาควาโนคุนินะจะเป็นร่างของภาควาโนคุนินี่ ก็จะประมาณนี้เลยโมเดลเท่มากจอมโจรคิด เอ้ยไม่ใช่จอมโจรคิดอันนั้นมันคนละเรื่องละ กัปตันคิดเห็นไหมทุกคนดูดิอันนี้เป็นตัวละครใหม่ที่เพิ่มเข้ามาใน แอดออน วี ยี่สิบเก้า นี้นะนี่ก็จะเพิ่มผลปีศาจของ กัปตันคิดด้วยนั่นเองทุกคน นี่ผลปีศาจของกัปตันคิดผมชอบมากเลยว่ะกัปตันคิดเนี่ย อาจจะเราเราลอง มารีวิวลองมาใช้กันดีกว่าเราก็กินไปเลย นี่เราสักครู่ รอสักแป๊บนึงนะ เอ้ยทำไมผลปีศาจเอ้ยพลังไม่เด้งอ๋อของของผมบั๊กของผมบั๊กที่ นี่ นี่เราก็จะได้พลังมาสองอย่างนี่เดี๋ยวผมจะบอกให้ดูว่าพลังแต่ละอย่างมันใช้มันใช้ทำอะไรได้บ้าง อ่ะเดี๋ยวขอ เสกพวกทหารเรือก่อนอ่ะพลังแรกก็จะเป็นการ เนี่ยถ้าเรากางมันใช่กะมันไม่ใช่กางมันเป็นการอะไรวะ เนี่ยมันเป็นการอะไรวะเนี่ย เออ อืมผมไม่แน่ใจว่า skill เนี่ย มันจะปล่อยคลื่นอะไรไปสักอย่างเนี่ยแหละแล้วก็ทำ damage ใส่อะน่าน่าจะโดนตัวเดียวอะ เออว่ะผมไม่ไม่รู้จักไอ้ท่านี้ว่ะ เอามาดูท่าต่อไปท่าที่สองนี่ท่าที่สองเท่มากครับถ้าเรากดค้างปุ๊บ ปุ๊บว่าทุกคนดูดิอาวุธ ของพวก เออทหารเรือมันจะหายไปใช่ปะนี่ เพราะว่าอาวุธอะ มันจะโดนคิดอะเก็บไปเว้ยถ้าเรากดค้างอะตัวที่ถืออาวุธอะ จะโดนคิดเก็บไปหมดเลย อ่ะเดี๋ยวลองเสกมาเยอะก่อน ขอดูนะ ปุ๊บเห็นปะอาวุธหายหมด นี่อันนี้ก็จะเป็นการเสกอาวุธเลยสำหรับกัปตันคิดนะ แต่ผมถ้าผมจำไม่ผิดมันจะมีการเปลี่ยนมือของคิดว่าแบบเราต้องเฮ้ย เราต้องดูดเนี่ยดูดพวกอาวุธมาเยอะๆเราถึงจะได้มือของคิดมาเนี่ยเห็นว่าได้แล้วเนี่ย แบบเราต้องดูดเหล็กมาเยอะๆเนี่ยทุกคนวันนี้ผมดูดมาเยอะแล้ว นี่ มันก็จะรวมเป็นมือไว้ทุกคนมือนี่ก็ประมาณนี้เลยผมเปลี่ยนมุมมองดีกว่า อ่าเดี๋ยว อ่าเดี๋ยวเปลี่ยนมุมมองเป็นมุมมองไหนดีวะมุมมองข้างหน้าดีกว่าทุกคน นี่เห็นปะสำหรับมือคิดก็มาในตอนที่ต่อยก็นี่จะเป็นการแบบนี้เลยต่อยแบบนี้เลย แต่ถ้าเราดูดเหล็กมาเรื่อยๆปุ๊บอะมันจะเปลี่ยนเป็นสองมือนะทุกคน เอ้ยเนี่ยเห็นปะทุกคนดูดิ ตอนนี้เรากดค้างมันจะเป็นออร่าแบบนี้ด้วย เนี่ยเดี๋ยวผมเสกไอ้พวกนี้มันจะเยอะก่อน อ่ะเดี๋ยวจะดูดให้หมด ปุ๊บ หายไปแล้ว ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บ ต้องดูดนี่ เนี่ยโคตรดีครับทุกคนตอนนี้ ปุ๊บ เก็บมาให้หมด ไม่เหลือเห็นป่ะทุกคนตอนนี้พวกฐานเรืออะไรใช้แต่มือเปล่ากันหมดแล้ว นี่ ตัวไหนที่ใช้อาวุธดูดหมด นี่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่ครับก็จะประมาณนี้เลยสำหรับ ผลปีศาจของคิด แต่มันเอาทำสองมือยังไงวะ อันนี้ปะสองมือเฮ้ยทำไมทำสองมือไงอะ เออทุกคนอันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่ามันจะเปลี่ยนเป็นสองมือยังไง อันนี้ผมก็จำไม่ได้เหมือนกัน นี่แต่ผล ผลแม่เหล็กของคิดก็จะประมาณนี้เลยเห็นปะจะดูด อาวุธมา หรือว่าจะเป็นถ้าเป็นเหล็กอะถ้าเหล็กอยู่ใกล้ๆเรามันก็น่าจะดูดเหล็กมาด้วยมั้งเดี๋ยวผมลองโยนเหล็กก่อน เออเหล็ก อันนี้ขอดูนะ ฟุบ ดูดไหม ไม่ดูดเว้ยทุกคนไม่ดูดเหล็กไม่ดูดเหล็ก อ๋อ นี่นี่ อ่า สำหรับผลปีศาจที่เพิ่มเข้ามาก็จะเป็นผลแม่เหล็กนั่นเองผลของกัปตันคิดนั่นเองครับอ่า สำหรับ การอัปเดต แอดออน One Piece V ยี่สิบเก้า ก็จะเพิ่มเข้ามาก็คือตัวละครใหม่สามตัวไม่ใช่ตัวละครใหม่จะเป็นตัวละคร ลูฟี่รอคิด แต่เปลี่ยนรูปร่างเว้ยเปลี่ยนรูปร่างภาคอะไรเงี้ยแล้วก็จะเพิ่ม ผลปีศาจใหม่หนึ่งผลนี่สำหรับอัปเดต V ยี่สิบเก้า ก็จะมีกันประมาณนี้นะครับอ่ะถ้าทุกคนชอบแอดออนนี้กันก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆของผมเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูวิธีโหลดกันดีกว่าครับทุกคนที่ผมจะให้ที่คำอธิบายก็จะเด้งเข้ามาหน้านี้นะมันจะเป็นมันจะมีลิงก์เดียวนะทุกคน พอพอมันเด้งมาหน้านี้แล้วทุกคนก็กดเลื่อนลงไปข้างล่าง เลื่อนไปเลื่อนไปเลย หาคำว่านี่ One Piece เอ เอส เอ วี ยี่สิบเก้า อ่ะเออทุกคนกดไปเลยมันจะเป็นสีฟ้านะกดไปเลย นี่รอสักแป๊บหนึ่งนะเนี่ยมันจะเข้ามาที่ ที่ลิงก์ของ MediaFire ทุกคนก็กดโหลดได้เลย นี่อันนี้ผมโหลดไปแล้วไง อ่ะส่วนวิธีลงก็สามารถไปดูคลิปวิดีโอที่ผมสอนลงได้เลยผมทิ้งไว้ที่คำอธิบายเหมือนกันครับอ่าสำหรับคนที่ลงไม่เป็นนะก็ไปดูคลิปนั้นได้เลยครับ อ่าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จะมีประมาณเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้าครับ